Sankamphaeng ChiangMai Rabbit Farm นะครับ Holland Lop เป็นกระต่ายหูตกพันธุ์เล็กที่สุดในโลกนะครับถั่วอัลฟาฟาครับพืชตระกูลถั่วที่มันมีโปรตีนกับแคลเซียมสูงครับจะเน้นให้พวกกระต่ายเด็กพวกแม่เลี้ยงลูกแล้วก็ขุนกระต่ายที่ผอมให้กลับมาอ้วนเงี้ยครับกินแห้งเท่านั้นนะครับกระต่ายเดี๋ยวท้องเสียกระต่ายอ่ะชอบอากาศเย็นแห้งนะครับมันจะไม่ชอบอากาศร้อนแล้วก็ชื้นนะครับอย่างแรกเลยหลักๆก็คือเราจะได้คุณภาพของขนขนเขาจะมีขนชั้นในแล้วก็หนานุ่ม
อ๋อ
Holland Lop จะระบายความร้อนทางหูครับเขาเป็นกระต่ายหูตกอะครับ
ครับ
เขาจะขี้ร้อนหน่อยเวลาเขาร้อนอ่ะเขาจะทำหูเขาให้ยาว แล้วก็ใหญ่เพื่อระบายความร้อนดังนั้นมันจะไม่สวยครับต้องแบบหน้าบี้หูสั้นไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับหน้าต้องกลมสวยนะครับพวกนี้ครับจะกิน
ครับ
หญ้าแห้งครับกินหญ้าแห้งหลักๆคือกินหญ้าแห้งอาหารเม็ดน้ำสะอาดแค่นี้ครับ
อืม สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับวันนี้เรามากันที่อำเภอสันกำแพงนะครับจังหวัดเชียงใหม่มากันที่ฟาร์มกระต่ายสันกำแพงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมวิธีการเลี้ยงกระต่ายการดูแลกระต่ายนะครับก่อนอื่นผมจะพาไปให้รู้จักกับเจ้าของฟาร์มก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อวันสงกรานต์หนอพุธนะครับหรือเรียกตั้มครูตั้มก็ได้นะครับเป็นเจ้าของฟาร์มกระต่ายสันกำแพงนะครับสันกำแพงเชียงใหม่ Rabbit Farm นะครับฟาร์มตั้งอยู่ที่บ้านป่าตึงนะครับตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผมฟาร์มของเราเลี้ยงกระต่ายสายพันธุ์อะไรครับ
เป็น Holland Lop ทั้งหมดนะครับเป็นกระต่ายหูตก พันธุ์เล็กที่สุดในโลกนะครับ
อืมมาจากไหนครับสายพันธุ์นี้
บ้านเรามีมานานแล้วนะครับแต่หลักๆคือที่พัฒนาไปไกลก็น่าจะเป็นที่อเมริกาครับจะมีงานประกวดกันตลอดเนี่ยครับเขาจะพัฒนาสายพันธุ์แบบจริงจังเราก็นำเข้ามาพัฒนาในรูปแบบของเราครับขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อืม ครับผม ครับผมเดี๋ยววันนี้ยังไงรบกวนครูตั้มนะครับ พาไปแนะนำให้รู้จักกระต่ายสายพันธุ์นี้หน่อยนะครับว่าเขาเลี้ยงดูกันยังไงเขาดูแลกันยังไงนะครับ
ได้เลยครับ ได้ครับ
ครับผม
เชิญเลยครับ
ครับผม ครับผมตรงนี้ในส่วนของอะไรครับ
เป็น ห้องนะครับ
ครับ
หรือเรียกว่าโรงเรือนก็ได้ครับ
ครับผม
ที่ฟาร์มจะเป็นระบบปิดก็คือแอร์เปิดแอร์24
ครับ
ชั่วโมงครับมี flow ดูดอากาศอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผม
จะเป็นห้องแอร์
ครับ
ครับผม
อันนี้คือสายพันธุ์ที่ว่าใช่ไหมครับสายพันธุ์อะไรนะครับ
ใช่ครับ สายพันธุ์ Holland Lop ครับ
Holland Lop นะครับลักษณะของมันเป็นยังไงครับ
ใช่ครับฮอลแลนด์ลอบ
Holland Lop เนี่ย
เป็นกระต่าย หลักๆคือหูตกนะครับหูตกทั้งสองข้างเลยนะครับ
ครับผม อืม
ครับหน้าสั้นกลมนะครับกะโหลกกว้างครับตัวสั้นตัวกลมสั้นเล็กอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมครับไหนเราลองยกตัวอย่างสักตัวครับตัวไหนที่ดูเป็นลักษณะที่ดี
ลักษณะที่ดีของ Holland Lop นะครับเวลาเราจะมา test แต่ละตัวว่าฟอร์มเป็นยังไงครับเราต้องมาจับ pose ให้อยู่ในท่าที่ถูกต้องครับ
ครับ อืม
จับ pose หลังเขาต้องโค้ง มนนะครับแบบนี้แล้วก็สั้น
ครับ
ไหล่กว้าง
ครับ
มาถึงสะโพกแล้วก็เนี่ยครับช่วงตูดต้องกว้างครับ
ครับ
จะไม่เป็นกระดานแบบนี้ครับ
ครับผม
หูต้องสั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม
หลักๆกระดูกต้องแน่นต้องหนาหน่อยขนก็ต้องสวยหน่อยครับนี่กระต่ายเด็กครับกระต่ายเด็ก
อืม ครับ อืมเหมือนสองตัวหลังนี่คือก็คือ
อ๋อเป็น เรียกว่าพ่อพันธุ์ดีกว่าครับที่เก็บขึ้นมาครับก็เก็บจากตัวเล็กๆเมื่อกี้ครับอันนี้ก็เป็น
อืม ครับผม
เก็บขึ้นมาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ7 เดือนกว่าครับตัวนี้
อืมครับผม
ติด 7 เดือนกว่า
สีของเขาครับมันมีกี่สีครับสายพันธุ์นี้
โหมีเยอะนะครับเรียกว่ากระต่ายมีสีเยอะเยอะเหมือนน่าจะเหมือนแมวครับเป็นน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันนะ
อืม ครับผม
ครับเหมือนแมวเลยครับมีหลายสีครับมีทั้งสีล้วน สีล้วนเราเรียกว่า solid นะครับแล้วก็สีลายแบบนี้เรียก broken ครับ broken broken อะไรก็ตามด้วย
อื ม
solid เนี่ยแหละครับ
อืมถ้าอย่างเนี้ยนะครับอย่างที่เราเห็นอย่างนี้ห้าตัวเนี่ยครับคือ มันเขาเรียกว่ามัน สายพันธุ์มันก็คือ Holland Lop เนาะ แล้วมันมีแตกแยกออกไปอีกไหมครับอย่างห้าตัวเนี่ยหรือว่ามันเป็น Holland Lop อย่างเดียวเลย
เป็น Holland Lop ทั้งหมดนะครับ
อืม
แยกแค่สีเฉยๆครับแยกแค่สีเฉยๆแต่กระต่ายมีหลายสายพันธุ์ครับ
อ๋อครับผม ครับ ครับ
ครับกระต่ายมีหลายสายพันธุ์แต่ว่าที่เลือก
อืม
Holland Lop ก็เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราติดตาว่าเอ้ยกระต่ายมันหูตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับหูตั้งตัวใหญ่ๆน่ากลัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
พอมาเจอพวกหูตกเนี่ยเราแบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยเลือกที่จะศึกษาดูอย่างเงี้ยครับแล้วเขาเป็นกระต่ายที่เชื่องเชื่องมากๆครับน่ารัก
ครับ
เชื่องแบบว่า ยังไงอ่ะแบบไม่กัดไม่อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยดิ้นมากเงี้ยครับ
ครับ อืม
Holland Lop จะแบบ คุ้นคุ้นกับคนครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้นี่ราคาอย่างนี้ยังไงครับ
กระต่ายก็
อย่างเช่นเนี่ยครับบนโต๊ะเนี่ย
กระต่ายหลักๆนะครับที่คัดจริงๆแบบว่าจริงๆจังๆถ้าพวก breeder คัดกันก็จะเป็น3เกรดนะครับเป็นเกรดเลี้ยงเล่น เกรดเลี้ยงเล่นก็เหมาะ เหมือนชื่อครับ Pet Quality อย่างเงี้ยเหมาะกับการเอาไปเลี้ยงเล่นเฉยๆอาจจะมีข้อบกพร่อง
ครับผม
เยอะหน่อยนะครับ
อืม
ก็คือเอาไปเลี้ยงเล่นอย่างเงี้ยครับอาจจะแบบบางทีอาจจะหูยาวไปหน่อย กระดูกอาจจะไม่ใหญ่พออย่างเงี้ยครับก็คือไม่เหมาะที่จะเอาไปพัฒนาต่ออย่างเงี้ยครับ
อืม
เกรดที่2สูงขึ้นมาหน่อยนะครับก็เป็นเกรด breed นะครับก็คือหรือเกรดพ่อแม่พันธุ์นั่นเองครับก็จะมีข้อบกพร่อง น้อยกว่าเกรดเลี้ยงเล่นนะครับก็คือเหมือนมีจุดที่เราต้องการที่จะเอาไปพัฒนาต่อครับก็จะสวยขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
สุดท้ายเป็นเกรดโชว์นะครับเกรดโชว์ก็คือเกรดประกวดนั่นแหละครับก็คือสวยที่สุดมีข้อบกพร่องแทบจะน้อยที่สุดอย่างเงี้ยครับเกรดโชว์ก็จะคัดกันอยู่ที่ตอน5เดือน6เดือนขึ้นไปอย่างเงี้ยครับตอนโตละที่แบบว่าเต็มฟอร์มหน่อยตอนเด็กเขาฟอร์มอาจจะแกว่งหน่อยครับฟอร์มตอนเด็กก็ ถ้าคัดจริงๆก็อาจจะได้แค่ breed ครับสูงสุดก็คัดเป็น breed ไปก่อน ถ้าคิดว่าตัวไหนแบบสวยครับเราก็ต้องเลี้ยงไปจนถึง
อืม ครับ
5-6 เดือนที่เขาจะเต็มวัยถึงจะคัดเป็นโชว์ครับ
ครับ ครับถ้าอย่างเงี้ยครับขอ ถ้าสมมติตัวอย่างตัวสีเนี่ยครับ ตัวเนี้ยถ้าตีราคาในประมาณเท่าไหร่ครับ
ก่อนอื่นนะครับจะต้องเช็คเพศก่อนเลยครับเช็คเพศก่อน
อืม
หลักๆที่ฟาร์มนะครับ ราคาตัวเมียจะสูงกว่าตัวผู้ ครับตัวเมียจะสูงกว่าตัวผู้
อืมครับผม ครับ
พอเรา จะคัดกระต่ายในการตัดราคาตัดเกรดอย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนเมื่อกี้ครับก็คือเราก็ต้องจับโค้ดเช็คเป็นจุดเลยครับ
ครับ
ว่า ลักษณะเขา มีจุดเด่นจุดด้อยตรงไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็คัดแล้วก็ตีราคาครับตัวนี้ก็อาจจะปล่อยที่ 6,000 อย่างเงี้ยครับ 6,000 7,000
อืม ครับผม
ถ้าเป็นตัวเมียก็ไป8เลยครับตัวนี้
อ๋อ
หนามากครับแบบว่าก้นเต็มครับลักษณะ
ครับตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับตัวนี้
ท็อปไลน์ดี ยังไม่ได้เช็คครับก็เดี๋ยวเช็คก็น่าจะเป็น
อ๋อ
เป็นตัวผู้ครับไปเลยครับ
อ๋อ
6,000
6,000
ครับพร้อมใบเพชรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อ ครับ
สีบล็อกเคน
ก็คือแต่ละสีนี่คือราคาก็ต่างกันด้วยไหม
ใช่ครับแต่หลักๆคือคัดตามฟอร์มมากกว่าครับ
ตามฟอร์มตัวไหนฟอร์มดี
ครับ ถ้ากระต่ายสีอย่างเงี้ยครับสีสดใสสวยสีสันพวกอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ฟอร์มมัน ไปตีแบบเกือบเทียบเท่ากับพวกสีล้วนอย่างเงี้ยครับก็อาจจะราคาโดดไปเหมือนกันมันเป็นความท้าทายมากกว่าแต่หลักๆคือ
ครับ อืม
คัดตามจุดที่เราต้องการแล้วก็เก็บขึ้นพัฒนาสายพันธุ์ต่ออย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ไม่ได้ขายหมดทุกตัวครับ ถ้าขายหมดทุกตัวก็
อ๋อ
พูดถึงรายได้เลยแล้วกันนะครับเนาะ
ครับรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายแต่ละรอบอย่างเงี้ยครับ
ต่อ
เราเรียกเป็นรอบเนาะก็คือรอบการผสมแล้วก็คลอดลูก
ครับ
กระต่ายท้อง1เดือนนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกอีก45วันโดยประมาณนะครับก็ประมาณ2เดือนครึ่งก็จะได้เงินจากการขายอยู่ครับถ้าหลักๆเลยเหมือนที่บอกครับถ้าขายหมดจริงๆแบบไม่เก็บเลย
อืม ครับผม
ตัวสวยตัวไม่สวยขายหมด เหยียบแสนครับเหยียบแสนกระต่ายพวกนี้ครับเนี่ยก็เหมือนบอกครับสมมุติ 6,000อย่างเงี้ยครับตีไป
อืม ครับ ครับ
แต่ว่ามันไม่6,000ทุกตัวตีไปสัก 4,000
ครับ ครับ
ตัวละ4,000
ครับ
เรามีกระต่ายที่คลอดลูกออกมาครับมีเยอะนะครับตัวเมีย
ครับ อืม
ครับ
อย่าง
คูณไป
รอบที่ผ่านมาครับรอบที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยครับ ได้ขายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เดือนที่แล้ว 60,000ครับ
60,000นะครับ
เรามีตัวเก็บด้วยนะครับ
อืมก็คือคอกหนึ่งนี่ออกมาประมาณกี่ตัวนะครับ
ครับประมาณ 1 ถึง 4ตัวครับ
สูงสุดนี่ประมาณ
สูงสุดเคยได้7ตัวครับ
7ตัว
ครับแต่ว่าจะไม่รอดทั้งหมดนะครับ
อ๋อแล้วครับ
ครับก็เพราะว่าแบบกินนมไม่ทันกันอย่างเงี้ยครับมันจะมีตัวที่อ่อนแอแล้วก็ค่อยๆเสียไปแต่หลักๆคือ1
อ๋อ ครับ
ถึง 4
1 ถึง 4
1 ถึง 4จะแบบโอเคครับกำลังดีก็คือลูกกระต่ายได้กินนมครบถ้วนทุกตัวแล้วก็
อ๋อ
แน่นสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับถ้ามีเยอะก็คือมันจะมีตัวที่
อืม ครับ ด้อยเนาะออนแอร์
กินนม กินนมไม่ทันอย่างเงี้ยครับมากกว่า
ครับผม
อย่างพวกนี้ก็
อืม
มีหลายวัยนะครับเนี่ยขนาดพวกนี้ไม่เห็นขนาดไม่เท่ากันก็คือพวกนี้ก็เกิดก่อนนี่ครับเกิดก่อนเกิดก่อนนี่ก็เกิดก่อนอันนี้เพิ่งออกมาอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับอืม ก็คือนี่คือขนเขาขนยาวไหมครับหรือว่าขนสั้นเขาเรียกว่า
อืม ขน จะเป็นขนสั้นนะครับลักษณะของขนเวลาลูบไปก็จะ คืนตัวครับลักษณะของขนฮอลแลนด์นะครับคืนตัว
อืม
แต่พวกเนี้ยพวกสีลายๆพวกเนี้ยครับเขาพัฒนามาจากกระต่ายขนยาว
อืมครับ
ครับเพื่อให้ได้สีแบบเนี้ยขนเขาก็ จะดูยาวกว่า
ครับ
จะดูแน่นกว่าพวกกระต่ายสีล้วนอย่างเงี้ยครับ
อื
จะเป็นแบบนี้มากกว่าครับ
ม ครับผม
แต่ก็หลุดขนยาวก็มีนะครับขนแบบฟูเลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ยาวเป็นแบบหมาพุดเดิ้ลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมแล้วพื้นที่ในห้องเรานี่ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
ห้องที่ทำนี่ก็จะ กว้าง3เมตรนะครับแล้วก็ยาว6เมตรครับ
อืม
3คูณ6
ครับผม แล้วแอร์นี่จำเป็นไหมครับที่เราต้องติด
อ่า เราเรียกว่า สำหรับผมนะก็คือกระต่ายอ่ะชอบอากาศเย็นแห้งนะครับเย็นและแห้งจะไม่ชอบอากาศร้อนแล้วก็ชื้นนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็อย่างแรกเลยหลักๆก็คือเราจะได้คุณภาพของขน
ครับ
ครับขนเขาจะมีขนชั้นในแล้วก็หนานุ่มขึ้นนะครับเนี่ยครับเราจะไม่เห็นหนังเลยครับถ้าเราไม่เลี้ยงแอร์ครับเลี้ยงแบบอากาศร้อนอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ขนชั้นขนข้างในเนี่ยจะไม่มีเลย
ครับ
ขนเขาจะบางครับ แล้วก็สองก็คือหลักๆเลยเรื่องอุณหภูมินะครับ
อืม ครับ
หูครับ
ครับ
Holland Lop จะระบายความร้อนทางหูครับ Holland Lop ครับจะระบายความร้อนทางหูเขาเป็นกระต่ายหูตกอะครับเขาจะขี้ร้อนหน่อย
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นเวลาเขาร้อนอ่ะเขาจะทำหูเขาให้ยาวแล้วก็ใหญ่
ครับ อืม
เพื่อระบายความร้อนดังนั้นมันจะไม่สวยครับก็คือหูจะไปก่อนครับหลักๆคือแบบต้องแบบหน้าบี้หูสั้นไว้ก่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืมครับ
หูแบบเสมอคางไม่ก็เลยคางมาได้นิดนึง ก็จะน่ารักครับหน้าต้องกลมสวยนะครับ
อืม ครับผม
จะได้คุณภาพของขน
ขอ ครับผมขออีกทีครับลักษณะที่ดีของ Holland Lop ครับต้องมีลักษณะยังไงบ้างครับ
ลักษณะที่ดีนะครับก็ต้องมีหลักๆเลยนะครับกะโหลกที่กว้างนะครับหน้ากลมหูสั้นนะครับโคนหูกว้างหู
ครับผม ครับผม ครับ อืม
อ่า ไม่ยาวเกินคางได้นิดนึงครับแต่สั้นยิ่งสั้นยิ่งดีนะครับโคนหูแผ่กว้างนะครับแล้วก็
ครับผม
body นะครับ top line โค้งสวย นะครับถ้าจับ pose ให้อยู่ในท่าที่ถูกต้องย้ำนะครับต้องอยู่ในท่าที่ถูกต้องนะครับ เนี่ยครับเส้นหลังต้องโค้งแล้วก็ กล้ามเนื้อต้องเต็มนะครับก็คือไหล่ความกว้างของไหล่มาถึงสะโพกเนี่ยต้อง กว้างมีความใกล้เคียงกันนะครับ ไหล่กว้างแล้วก็กว้างไปหาตูดอีกอย่างเงี้ยครับกระดูกหนาหลักๆก็จะบีดกันอย่างนี้ครับ
อืม อืมครับผมครับแล้วเขากินอะไรครับ
อันนี้หัวใจสำคัญเลยนะครับของการเลี้ยงกระต่ายนะครับก็ในความคิดของเราอาจจะคิดว่ากระต่ายเรากินผักบุ้งผักกาดผลไม้สดอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับกระต่าย ไทยกระต่ายเนื้อกระต่ายตัวใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะกินได้นะครับอาจจะกินได้แต่ว่าพวกเนี้ยครับจะกินหญ้าแห้งครับกินหญ้าแห้งหลักๆคือกินหญ้าแห้งอาหารเม็ดน้ำสะอาด แค่นี้ครับ
อืม ครับในส่วนของหญ้าครับหญ้าที่ว่าเมื่อกี้ที่เราถ่ายข้างนอกเมื่อกี้เนาะเป็นหญ้าสดแล้วเนาะ
ครับอัลฟาฟ่าครับ
คือตัวไหนครับ
คือตัวนี้แหละครับอัลฟาฟ่าแต่ที่เราใช้แบบว่า
อ๋อ
เราใช้จริงๆอ่ะก็จะเป็น มันเป็นล็อตที่นำเข้ามาดีกว่าครับที่แบบชิปปิ้งเขาจะเอามาขายก็คือนำเข้ามาจากต่างประเทศอันนี้เป็นเราเรียกว่าอัลฟาฟ่าสับครับมาจากออสเตรเลีย
ครับผม ครับ
ครับก็จะให้ง่ายหน่อยครับพวกกระต่ายเด็ก
อืม อ๋อคือตัวนี้คือสับมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาสับมาแล้วแล้วก็มาเป็นกระสอบมาเลยครับ
อืมอ๋อนี่เขาก็กินอยู่
ใช่ก็คือกระต่ายเขาจะชอบกินใบเพราะว่ามันนิ่มครับทีเนี้ยพอเขาไปสับอ่ะก็คือเหมือนกระต่ายก็จะ
ครับผม อืม
ก็ตีเนียนไปเลยกินหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอืม
จะได้ไม่ต้องคุยไม่ต้องฟุ้งครับเพราะว่าลักษณะของการให้อย่างเงี้ยครับหลักๆก็คือให้ในถ้วยเนาะแต่ถ้วยสำหรับกระต่ายครับก็คือต้องมีขอบข้างในกั้นเพราะว่ากระต่ายเขาชอบคุยครับ
อ๋อ ครับ
ครับทั้งหญ้าทั้งอาหารเวลาคุย ถ้าถ้วยไม่มีขอบมันก็จะฟุ้งออกเลยแต่เวลามันมีขอบมันก็อาจจะช่วยไม่ให้มันฟุ้งมันติดขอบอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เราก็ให้ไปอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับก็ให้ไปเลยครับพวกกระต่ายเด็กนะครับจะกินอัลฟาฟ่าชอบกินอัลฟาฟ่า แม่เลี้ยงลูกเนี่ยครับมีโปรตีนและแคลเซียมสูงมาก
อืม
ครับขาดไม่ได้เลยนะครับขาดไม่ได้เลย
ก็คือเราก็ให้แค่นี้ใช่ไหมครับ สำหรับอาหาร
อันนี้คือหลักๆอัลฟาฟ่าห้ามขาดแต่จะมีหญ้าอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อว่าทิโมธีนะครับ
หลักๆอ๋อ ครับ ทีโมที่นะครับ
ทิโมธีเราจะเรียกได้ว่าเป็นอาหารหลักของกระต่ายทั้ง เด็กและผู้ใหญ่ก็คือกินได้ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับก็คือ
อืม
เราเรียกว่าหญ้าทิโมธีนะครับ
มันเป็นหญ้าของประเทศอะไรนะหรือว่ายังไง
ก็ปลูกได้ในหลายประเทศนะครับที่อเมริกาอย่างเงี้ยครับแคนาดาก็มีปลูกเหมือนกันครับทิโมธีครับ
ครับ อืม อืม ตัวนี้มันช่วย
จีนก็มี
ส่งเสริมอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแหล่งไฟเบอร์เลยครับเหมือนพวกช้างม้า
อืม
วัวควาย กิน
อืม
พวกฟางพวกอะไรอย่างเงี้ยครับบ้านเราก็ที่มีไฟเบอร์เทียบเท่าก็หญ้าแพงโกล่าครับ
ครับผม อ๋อ
ครับบ้านเราก็ใช้แพงโกล่ากระต่ายก็กินนะครับที่นี่ก็ใช้แพงโกล่าด้วยเหมือนกันครับแต่ว่าทิโมธีก็
อืมครับ
สำหรับผมคิดว่าหอมกว่านะครับเพราะว่า
อืม
ไฟเบอร์ของแพงโกล่าเนี่ยสูงครับยิ่งแห้งยิ่งสูงกระต่ายมันจะไม่ค่อยชอบครับ
ต้น ตัวนี้เราสั่งจากที่ไหนครับสั่งที่ไทยนี่เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนอัลฟาฟาเลยครับก็จะมีเอเย่นนำเข้ามาแล้วก็มากระจายขายขายขายนะครับ
อ๋อ ครับ อืม
เนี่ยครับกินได้ทุกวัยนะครับย้ำกินได้ทุกวัยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยกระต่ายเด็กต้องกินอัลฟาฟา กินทิโมธีไม่ได้จริงๆไม่ใช่นะครับกระต่ายเด็กอะชอบจริงๆอะชอบมากครับทิโมธีเพราะว่า อัลฟาฟากินเข้าไปเยอะๆท้องจะอืดครับเขาต้องมีไฟเบอร์ในการเข้าไปย่อยก็คือต้องมีทิมเข้าไปช่วยนะครับเขาจะมาแทะๆเล็มๆกินมากกินน้อยก็แล้วแต่ตัวครับว่าแต่ละตัวเขา
อืม
ต้องการมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
ก็คือให้ควบคู่กันไปเลยครับ
อืมครับผม
แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออาหารเม็ดครับอาหารเม็ด
อืม อาหารเม็ดได้ใช้ของอะไรครับ
อาหารเม็ดจะเน้นเป็นอาหารที่ ผลิตขึ้นเองครับผลิตขึ้นเองก็คือเราควบคุม การผลิตได้อย่างนี้ดีกว่า ครับ
อืม
ก็คือเราสามารถ เลือกวัตถุดิบแล้วก็กำหนดวัตถุดิบได้ครับก็จะมี อีกฟาร์มหนึ่งที่ฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งนะครับฟาร์ม Lovely Rabbitry นะครับคุณแบงค์
อ๋อ
เป็น ผู้ผลิตให้ครับ
อ๋อ ก็คือเรากำหนดแล้วเอาไปให้เขาผลิตให้เงี้ยเหรอครับ
เขาเราใช้ตามเขาอย่างนี้ดีกว่าครับก็เหมือนเป็นฟาร์มพี่ฟาร์มน้องอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
ครับเราก็ไปซื้อเขามาครับแล้วเราก็คุยกันว่าอาหารล็อตแต่ละล็อตอ่ะมันมีปัญหาไหมอะไรยังไงไหมอย่างเงี้ยครับเพราะว่าวัตถุดิบที่เอามาใช้อะครับแต่ละ
ครับ อืม
เราเรียกว่าแต่ละฤดูไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
หญ้าที่เอามาผสมถั่วอย่างเงี้ยครับถั่วเหลืองหลักๆเป็นถั่วเหลืองนะครับ ครับมีถั่วเหลือง
อืมหลักๆเป็นถั่วเหลืองนะครับเนาะ
ใช่หลักๆคือถั่วเหลืองครับแล้วก็ มีลายหญ้าชัดเจนแล้วใส่พวกธัญพืชอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เราจะไม่ใส่แป้งนะครับกระต่าย จะแบบว่า ย่อยแป้งไม่ได้ครับแป้งมันจะไปเกาะตามผนังลำไส้จะทำให้กระต่ายแบบ
อืม
ท้องอืดได้ครับ
อื
ท้องอืดได้
ม
ย่อยไม่ได้ครับเป็นอันตรายครับแต่หลักๆอาหารตามท้องตลาดก็
ครับ อืม
นั่นแหละครับเพื่อลดต้นทุนเขาจะผสมแป้งนะครับก็เลยไม่เชื่อมั่น
อืม
ยัง
ครับ
ไม่เชื่อมั่นในอาหารทั่วไปอย่างนี้ดีกว่า
ถ้าถามว่า สมมุติว่าผมจะซื้อไปเลี้ยงเนี่ยผมสามารถเอาเลี้ยงแบบ ในบ้านที่ไม่มีแอร์อะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ เกือบเกือบทุกคนครับ 99% อย่างนี้ดีกว่า คือสมมติเขาซื้อ1ตัว2ตัวอย่างเงี้ยครับน้อยคนครับที่จะเปิดแอร์ให้ตลอด24ชั่วโมงเขาก็ไปเลี้ยงข้างนอกครับแต่อย่าเลี้ยงกลางแดดก็พอครับกลางแดดหรือแบบใกล้ๆแดดอย่างเงี้ยครับชายคาอย่างเงี้ยอันตรายอยู่เวลาแดดส่องเงี้ยมันร้อนนะครับ
อืม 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 อืม
แดดออกแล้วก็มีลมร้อนอีกร้อนครับ
อ๋ออันนี้ก็คือเราเป็นฟาร์มเนาะเราก็ต้อง ดูแลแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดีเนาะเปิดแอร์ให้อาหารดีๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราเรียกว่า เราเป็น breeder ครับเราอยากให้กระต่ายมัน
ครับ สมบูรณ์ที่สุดเนาะ
ใช่ครับ ที่มันแบบได้ในสิ่งที่มันควรจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
มันจะสุดแค่ไหนอะไรเงี้ยมันเป็นความท้าทายของเรามากกว่าว่าแบบ
อืม ครับ
เออถ้ามันสุดจริงๆเนี่ยเลี้ยงอากาศถึง อากาศไม่สวิงอาหารถึงอย่างเงี้ยครับก็คือ
อืม
มันจะไปได้ขนาดไหนครับมันเป็นความท้าทายมากกว่าครับ
ครับ
ถ้าจะ ทำแบบเป็นเชิงพาณิชย์ก็คือเหมือนเลี้ยงขายแบบจ๋าเลยอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะไม่ใช่แนวนี้แน่นอนเพราะว่าต้นทุนการเลี้ยงค่อนข้างสูงครับที่นี่
อืม
ให้แบบให้เยอะมากนะครับไม่ได้มีแค่3อย่างนะครับก็คือมีถั่วอย่างอื่นด้วยคาวันเคดอย่างเงี้ยครับกาบาต้าอย่างเงี้ยครับพืชตระกูลถั่วอื่นก็มีมาเสริมด้วยเหมือนกันครับอย่างหญ้าก็
อืม
ที่เป็นแหล่งไฟเบอร์ก็มีทิมแล้วก็มีแพงโกล่าด้วยครับ ก็หลักๆก็มีแค่นี้แต่ไม่ให้ของสดครับไม่ให้ของสด
อืม ครับผม
ให้ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
สำหรับแม่เลี้ยงลูกแค่นั้นครับ
อืมครับผม
ให้เช้าเย็นนะครับเฉพาะแม่เลี้ยงลูกนะครับ
ครับผม
ก็บำรุงน้ำนมไปอีกนะครับต้นทุนจะสูงครับ
ครับ อืม
ค่าไฟอย่างเงี้ยครับแต่ค่าไฟไม่ได้สูงมากครับ
ค่าไฟนี่ประมาณเดือนเท่าไหร่ครับที่ฟาร์มของเรา
สำหรับผมยังคิดว่า24ชั่วโมงนะที่เปิดแบบไม่ปิดเลย
ครับ
แอร์ตัว 12,000 BTU นะครับ
ครับผม
อันนี้ถือว่าเล็กนะก็ค่าไฟสูงสุดอยู่ที่ 1,800 บาทต่อเดือน ครับถ้าหน้าใช่ครับถ้าหน้าร้อนก็อาจจะบวกไปอีกนิดนึงนะครับ
อืม ก็ไม่แพง อืม ครับผม
ไม่แพงครับไม่แพงถ้าเทียบกับ สิ่งที่เราได้อย่างเงี้ยครับ condition ของกระต่าย
อื ม
ที่เราได้จริงๆนะครับมันคุ้มกว่าครับ
ครับผม ครับแล้วสำหรับการดูแลครับถ้าคนที่ซื้อไปนะครับ การดูแลสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคืออะไรครับ
หลักๆนะครับก็คือเรื่องหญ้ามีอาหารเม็ดมีน้ำสะอาดนะครับกินแค่นี้แล้วก็ อยากแนะนำให้เลี้ยงในกรงนะครับมีกรงให้เขาเหมือนบ้านเขาครับอย่างน้อยก็ เราไม่ได้ขังเขาตลอดนะครับเราก็จะมีที่ปล่อยแต่อย่าปล่อยดินนะครับอย่าปล่อยดินไม่แนะนำให้ปล่อยที่ดินเพราะว่ามันจะมีมดแมลงพวก ไรอย่างเงี้ยครับก็จะ มีผลต่อกระต่ายครับแล้วก็
อืม
เน้นไปที่อากาศด้วยครับไม่ร้อนหลักๆคือไม่แดดก็พอเพราะว่าถ้าร้อนมากเขาจะ heat stroke ก็มีทุกสัตว์ใช่ไหมครับหมาแมวก็มี
อืม
heat stroke เหมือนกันก็คือร้อนอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผมสุดท้ายแล้วครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะมาติดต่อขอเข้ามาดูกระต่ายหรือเข้ามาซื้ออย่างเงี้ยครับช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ครับก็เป็น ติดต่อทาง Facebook นะครับ Facebook Fanpage Sankamphaeng Chiang Mai Rabbit Farm นะครับหรือว่า search Google ก็ได้พิมพ์ว่าฟาร์มกระต่ายสันกำแพงเชียงใหม่ก็จะเจอครับ
ครับผม
เป็นภาษาอังกฤษนะครับสันกำแพงเชียงใหม่ Rabbit Farm นะครับแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0873002327 นะครับสามารถจองคิว Walk in นัดเข้ามาดูได้ทุกวันนะครับทุกวันเลยถ้าว่าทำฟาร์มที่บ้านครับ
อืม
ทำเป็นหลักละครับผม
ครับผมรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับก็ขอขอบคุณครูตั้มนะครับที่มาให้ความรู้เราในเรื่องของการเลี้ยงกระต่าย Holland Lop เนาะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ